อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้ารถยนต์ ชาร์จทุกอย่างที่คุณต้องการ จาก DC สิบสอง โวลต์สู่ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้คุณพกความสะดวกสบายไปทุกที่ สวัสดีครับ แนะนำอินเวอร์เตอร์ไว้ใช้งานในรถยนต์ของท่านครับ อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้าในรถยนต์ LST เปลี่ยนรถของคุณเป็นสถานีชาร์จไฟฟ้าสุดทรงพลัง หากคุณเคยประสบปัญหาแบตเตอรี่อุปกรณ์หมดกลางทาง หรืออยากชาร์จอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้าในรถยนต์ LST คือคำตอบที่คุณต้องการ ด้วยกำลังไฟ สองร้อย วัตต์ และการเชื่อมต่อผ่าน DC สิบสอง โวลต์ถึง AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์ คุณสามารถชาร์จอุปกรณ์ทุกชนิดได้อย่างสะดวกสบาย พอร์ตชาร์จครบทุกความต้องการ อินเวอร์เตอร์นี้มาพร้อมกับพอร์ต AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์คู่และพอร์ต USB สี่ พอร์ต รวมถึง หนึ่ง พอร์ต QC สามสิบ USB และ หนึ่ง พอร์ต Type C กาทำให้คุณสามารถชาร์จโทรศัพท์ แท็บเล็ต แล็ปท็อป ไฟ LED หรืออุปกรณ์อื่น ๆ พร้อมกันได้โดยไม่มีปัญหา ชาร์จเร็วทันใจ ด้วยพอร์ต QC สามสิบ USB ที่ออกแบบมาเพื่อการชาร์จเร็วคุณจะไม่ต้องรอนาน และด้วยสวิตช์เปิดปิด คุณสามารถควบคุมการใช้ไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัย ทั้งหมดนี้ทำให้อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้า LST เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน พัดลมระบายความร้อนอัจฉริยะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเกิน ด้วยพัดลมระบายความร้อนอัจฉริยะที่จะปรับความเร็วตามอุณหภูมิทำให้การทำงานเป็นไปอย่างเงียบสงบและปลอดภัย จอ LCD แสดงแรงดันไฟฟ้า จอแสดงผล LCD ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าของอินเวอร์เตอร์ได้อย่างง่ายดายทำให้คุณรู้ได้ว่าระบบทำงานปกติและปลอดภัย ระบบความปลอดภัยขั้นสูง อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้า LST มาพร้อมกับฟิวส์ในตัวและระบบความปลอดภัยที่ครอบคลุม ป้องกันการชาร์จเกิน การลัดวงจร การควบคุมอุณหภูมิ และอื่น ๆ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าอุปกรณ์ของคุณจะได้รับการปกป้อง โดยสรุปแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้าในรถยนต์ LST เป็นตัวช่วยที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเดินทางและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เปลี่ยนรถของคุณให้เป็นสถานีชาร์จไฟฟ้า พร้อมกับความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่คุณต้องการ อย่ารอช้ารีบสั่งซื้อและพบกับความสะดวกสบายที่เหนือกว่า สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณครับ